สวนดุสิตโพลมหาวิทยาลัยสวนดุสิตได้สำรวจความคิดเห็นของประชาชนทั่วประเทศจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด คน สำรวจทางออนไลน์ระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พบว่าวิกฤตเศรษฐกิจณวันนี้ทำให้ประชาชนต้องประหยัดและวางแผนการใช้จ่ายมากขึ้น หกสิบสองจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ มาตรการต่างๆของรัฐเช่นคนละครึ่งบัตรสวัสดิการแห่งรัฐช่วยลดภาระได้บ้าง หกสิบสามจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ วิกฤตเศรษฐกิจส่งผลให้มีความเครียดในระดับมาก หกสิบห้าจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ สิ่งที่รัฐบาลควรเร่งดำเนินการคือควบคุมราคาสินค้าลดค่าครองชีพ แปดสิบเก้าจุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ปัญหาเศรษฐกิจขณะนี้ทำให้รัฐบาลไม่มีเสถียรภาพอาจยุบสภา เจ็ดสิบแปดจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ จากข่าวยุบสภาเพื่อเลือกตั้งใหม่น่าจะเป็นไปได้ ห้าสิบเก้าจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ หากได้รัฐบาลใหม่เข้ามาบริหารประเทศ ประชาชนคิดว่าเศรษฐกิจไทยน่าจะดีขึ้น ห้าสิบสองจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้วิกฤตเศรษฐกิจทำให้ประชาชนรู้สึกเครียดมากขึ้น โดยพบมากในกลุ่มอายุ สามสิบถึงสามสิบเก้า ปีที่มีความเครียดสูงกว่ากลุ่มอื่น รองลงมาคือกลุ่มอายุ สี่สิบถึงสี่สิบเก้า ปี ซึ่งกลุ่มนี้เป็นวัยทำงาน เป็นกำลังสำคัญของครอบครัว ถึงแม้จะมีมาตรการช่วยเหลือจากรัฐบาล แต่ก็เป็นเพียงการช่วยรักษาระดับการใช้จ่ายในระยะสั้นๆเท่านั้น ดังนั้นรัฐบาลจึงต้องเร่งแก้ปัญหาเศรษฐกิจ ไม่เช่นนั้นประชาชนก็จะยิ่งไม่เชื่อมั่น และนำไปสู่ทางตันของรัฐบาลก็เป็นได้ ดอกเตอร์สุรสิทธิ์ทรงม้ารองคณบดีฝ่ายบริหารและอาจารย์ประจำหลักสูตรเทคโนโลยีคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยสวนดุสิต ระบุว่าพิษเศรษฐกิจครั้งนี้ส่งผลกระทบต่อประชาชนจำนวนมากทุกระดับรุนแรงมากน้อยแตกต่างกันไป จากมาตรการป้องกันและควบคุมโรคโควิด สิบเก้า เห็นได้ชัดคือประชาชนมีรายได้ลดลงแต่รายจ่ายคงตัวหรือมากขึ้น โดยเฉพาะค่าใช้จ่ายด้านการรักษาพยาบาลทำให้ประชาชนเกิดความเครียดจนถึงกับคิดสั้นฆ่าตัวตาย ซึ่งมีข่าวอยู่เป็นระยะ สิ่งที่ภาครัฐช่วยได้คือทำอย่างไรให้ประชาชนสามารถดำรงชีพอยู่ได้ อย่างน้อยข้าวปลาอาหารต้องควบคุมราคา ดูแลเรื่องสุขภาพ เมื่อเจ็บป่วยมีระบบสาธารณสุขที่เข้าถึงได้อย่างเท่าเทียม มาตรการแจกเงินคนละครึ่ง บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ถือได้ว่ามีส่วนช่วยกระตุ้นการใช้จ่ายของประชาชน เพื่อให้เกิดการหมุนเวียนทางเศรษฐกิจ เมื่อมีผู้ซื้อผู้ขายก็มีความต้องการสินค้า เกิดการขนส่ง มีการจ้างงานตามมา โดยเฉพาะกลุ่มผู้ประกอบการ หากไม่ได้รับการช่วยเหลือสนับสนุน เมื่อเกิดปัญหาขึ้นก็ไม่พ้นที่ประชาชนต้องถูกเลิกจ้าง เป็นภาระของรัฐบาลที่ต้องดูแล ปัญหาด้านเศรษฐกิจผูกพันกับรัฐบาล หากไม่เร่งแก้ไข รัฐบาลเองจะอยู่ไม่ได้ในที่สุด อย่างไรก็ตามผู้สื่อข่าวรายงานว่าพรรคที่ประกาศชูเรื่องเศรษฐกิจชัดตอนนี้คงหนีไม่พ้นพรรคสร้างอนาคตไทย ที่พรรคมีมือเศรษฐกิจอันดับต้นๆ เช่นนายสนธิรัตน์ สนธิจิรวงศ์และนายอุตตมะสาวนายน ที่เคยขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยให้อยู่แถวหน้ามาแล้ว จึงเป็นที่น่าจับตาว่าหากนายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์ตอบรับมาเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเพื่อขับเคลื่อนประเทศแล้วเศรษฐกิจไทยในยุคหลังโควิดน่าจะดีขึ้นตามที่โพลได้มีการสำรวจความเห็นของประชาชน